วิธีเปลี่ยนรูปให้ใส่เหล็กจัดฟันเฟี้ยวๆแบบเนี้ยทำยังไง ไป เดี๋ยวพาทำทีละขั้นตอน ก่อนอื่นใครยังไม่มีแอป Google Gemini ไปโหลดมาให้เรียบร้อย มีทั้ง App Store และ Play Store นะ ชื่อแอปก็พิมพ์ตามนี้เลย เสร็จแล้วกดเปิดแล้วก็ล็อกอินบัญชี Google ให้เรียบร้อย ใครล็อกอินเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ หน้าตาคล้ายๆแชทอะ อ่ะ ใครกลัวตามไม่ทันกดเซฟคลิปนี้ไว้ก่อน แล้วก็ดูให้จบแล้วค่อยทำตามทีเดียว มาขั้นตอนแรกกดเครื่องหมายบวกที่มุมซ้ายล่าง แล้วก็เลือกจากแกลเลอรี่ ทีนี้ก็เลือกรูปที่เราต้องการเอาไปใส่เหล็กดัดฟัน อ่ะ อย่างผมรูปนี้แล้วกัน กดไปทีนึง แล้วก็กดเครื่องหมายติ๊กถูก โอเค เสร็จแล้วมันจะมีช่องให้เราใส่คำสั่งตรงนี้ ซึ่งผมก็จะใช้คำสั่งประมาณนี้ ซึ่งจริงๆ มันก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะ แต่ถ้าใครอยากก๊อปไปใช้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกัน หลักๆ ผมก็จะบอกให้มันใส่เหล็กดัดฟันให้หน่อย แล้วก็คงรูปหน้าไว้เหมือนเดิม หน้าจะได้ไม่เพี้ยน ถ้าเราไม่บอกมันเนี่ยหน้ามันจะเอาออกแปลกๆหน่อย ทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มรันตรงนี้ นี่แหละ กด กด กดสิ โอเค แล้วก็รอมันแป๊บนึง นี่ไง รูปมาแล้วขึ้นมา นี่ เป็นไง ถ้าใครจะเอาไปใช้ก็กดที่รูปแล้วมันจะมีปุ่มเซฟอยู่มุมขวาบนน่ะ ลองเอาไปเล่นดูไม่ยากเลย แต่ถ้าใครทำไม่ได้จริงๆ ก็แปะรูปไว้ในคอมเมนต์แล้วกัน เผื่อว่างๆ เดี๋ยวมาช่วยทำให้ ถ้าว่างนะ